สถานการณ์น้ำท่วมตอนนี้นะครับ ก็ยังเป็นห่วงอยู่หลายพื้นที่ด้วยกัน
ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมือง
ค่ะ
วันนี้ก็ลงไปที่สุโขทัย
ค่ะ
ใครรู้ไหม
ค่ะ
นายกรัฐมนตรี
โอ้ ท่านนายกอุ๊งอิ๊ง
ใช่
ลงพื้นที่ไปแล้วนะคะตอนนี้ค่ะ
วันนี้ไป
ค่ะ
ติดตามน้ำท่วมที่จังหวัดสุโขทัย
อืมค่ะ
แล้วก็ไปให้กำลังใจผู้ประสบภัยด้วยนะครับเห็นบอกว่าระหว่างทางก็มีการแวะสักการะหลวงพ่อสำริดวัดคลองกระจงนี่นะฮะ
ค่ะ อืม
ชาวบ้านก็ให้กำลังใจนะ
ค่ะ
ก็พูดคำว่าสู้สู้
อา ค่ะ
นางสาวแพทองธารชินวัตรครับนายกรัฐมนตรี ในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมสุโขทัยวันนี้มีรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยนะฮะคุณสมศักดิ์เทพสุทินนะครับคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจคุณเสริมศักดิ์พงษ์พานิช แล้วก็นางมนพรเจริญศรี คนนี้เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับก็ร่วมคณะของ นางสาวแพทองธารไปด้วยนี่นะฮะ
ค่ะ
เมื่อเดินทางมาถึงจังหวัดสุโขทัยเนี่ย นางสาวแพทองธารได้เข้าสักการะพระประธานหลวงพ่อสำริดที่ อุโบสถวัดคลองกระจง จากนั้นก็แวะมานมัสการพระครู สุมนธรรมธาดาเจ้าอาวาสจากนั้นได้พบปะกับพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็ไปเยี่ยมโรงครัวที่ทำอาหารแจกจ่ายให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่ นายกรัฐมนตรียังร่วมตักหมูผัดพริกแกงใส่กล่องข้าวนะครับสำหรับแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนด้วย แล้วก็บอกว่าตักเยอะๆนะฮะจะได้กินได้หลายๆมื้อจากนั้นก็เดินทางทักทายพี่น้องประชาชนแล้วก็นำถุงยังชีพไปมอบให้ ซึ่งประชาชนก็ได้มอบดอกกุหลาบสีแดงให้กับนางสาวแพทองธารด้วยนะฮะและก็ส่งเสียงตะโกนให้กำลังใจนายกรัฐมนตรี นี่ก็กำลังตักหมูใช่ไหม
ค่ะ
ตักหมูใส่จาน
อืม
นี่นะฮะโอ้โห
ค่ะ
ลองดูนะหมูหรืออะไรไม่รู้นะ
โอ้โฮพูน
ลองดูนะ
ๆ เลยนะ
วันก่อนดราม่านะ
ค่ะ
ดราม่าอะไรว่าวันก่อนท่านไปผัดอะไรอ่ะแล้วกล้องไปจับภาพได้อ่ะว่าเปิดแก๊สหรือเปล่าอ่ะ
ค่ะ เออ
เดี๋ยวต้องดูนะอันนี้มาตัดมาภาพนี้ละนี่นะฮะ
อา ค่ะ
จากนั้นนะครับนางสาวแพทองธารนะฮะและคณะก็เดินทางไปติดตามสถานการณ์และก็บริหารจัดการน้ำของแม่น้ำยม ที่ประตูระบายน้ำนะครับหาด บ้านหาดสะพานจันทร์ในอำเภอสวรรคโลก ก็มีนายสมศักดิ์นะครับเทพสุทินในฐานะเจ้าของพื้นที่คุณสมศักดิ์นี่คนสุโขทัย
ค่ะ ใช่ค่ะ
รวมทั้งเจ้าหน้าที่จากกรมชลประทานก็รายงานสถานการณ์น้ำแม่น้ำยมและแม่น้ำน่านรวมถึงอธิบายถึงแผนเผชิญเหตุและก็การช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ให้นางสาวแพทองธารเนี่ยได้รับทราบก่อนที่ นายกเนี่ยนะนางสาวแพทองธารจะเดินทักทายพี่น้องประชาชนในพื้นที่ แล้วก็ไปอุดหนุนสินค้านะครับของบรรดาพ่อค้าแม่ค้า จากนั้นก็เดินทางไปติดตามสถานการณ์การระบายน้ำจากแม่น้ำยมนะครับไปยังแม่น้ำน่านที่ประตูระบายน้ำคลอง6บาท ในพื้นที่อำเภอสวรรคโลกก่อนจะเดินทางต่อไปเยี่ยมประชาชนในตำบลวังทองและตำบลวังใหม่ เพื่อมอบถุงยังชีพนะครับให้กับผู้ประสบภัยที่ได้รับผลกระทบน้ำท่วม ไปที่ศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยอบต.วังทอง รวมถึงให้กำลังใจอปพร.โดยได้เป็นตัวแทนมอบถุงยังชีพจากหน่วยงานต่างๆให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วม ก็มีประชาชนในพื้นที่นะครับในตำบลวังทองอำเภอเมืองมอบกล้วยน้ำว้าและกล้วยหอมที่เป็นของดีนะครับในพื้นที่ให้กับนางสาวแพทองธาร นะครับจากนั้นก็ไปติดตามสถานการณ์การระบายน้ำจากแม่น้ำยมไปยังแม่น้ำน่านที่ประตูระบายน้ำคลอง6บาทก่อนจะเดินทางต่อไปเยี่ยมประชาชนในตำบลวังทองและตำบลวังใหญ่ ก็ไปทั้งทีนะครับก็เอาถุงยังชีพเนี่ยไปมอบให้ด้วย นี่นะฮะรวมถึงให้กำลังใจอปพรแต่ละจุดเนี่ยเขาก็จะมีอปพรนะพี่จุ๋มนะ
ค่ะ
ครับช่วงน้ำท่วมแบบนี้ นี่ เห็นบอกว่านายกแพทองธารเนี่ยก็แสดงความห่วงใยปัญหาต่างๆนะครับพร้อมทั้งรับฟังปัญหา เรื่องของน้ำท่วมจากเจ้าหน้าที่ที่เขารายงานให้ฟังเนี่ยนะฮะ ส่วนตัวของนายกเองเนี่ยบอกว่าวันนี้ที่มาเนี่ยก็มารับฟังปัญหาก็ขอให้กำลังใจทุกคนดีใจที่ได้มาเจอพี่น้องประชาชนนะครับขอให้ทุกคนนั้นมีกำลังใจเยอะๆทานข้าวเยอะๆจะได้มีแรงเราสู้กันทุกคนเราจะร่วมสู้ไปด้วยกันหากมีโอกาสก็จะขอกลับมาเจอกันอีกตัวนายกมานะ
ค่ะ ค่ะ
แต่น้ำเนี่ยให้มันผ่านไปครั้งนี้นะอย่ามาอีกนะ
อืมค่ะ อานะคะ